สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายและ FC หมอลำเพชรลำเพลิน ที่เคารพรักสู่ผู้สุคนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดครับ มื้อนี้มาซ่อมไฟให้คุณนายแม่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ แจ้งจ่างป่างครับ ไฟหลอดไฟมันขาด มืดครับ เมื่อคืนลูกมาเข้าห้องน้ำ เพิ่นก็เลยให้เปลี่ยนให้มาเนี่ย มาเบิ่งมื้อนี้ ครัวแม่สุภาพครัวลำเพลิน มื้อนี้ทำอะไรกินวันนี้ครับ สวัสดีครับ แม่แตนครับผม
สวัสดีค่ะ
เสี่ยวแม่สุภาพครัวลำเพลินครับ
ทำน้ำยาขนมจีนค่ะ
วันนี้จะทำน้ำยาขนมจีน
จ้า
เอ้า คือมีฝักบัวด้วยน้ำยาขนมจีน
ฝักบัวจะแกงส้มให้แม่ คุณนายแม่
โอ้
แกงส้มให้คุณนายแม่
เฮ็ดเก่งในเราเนี่ยพี่น้อง อายุหลายแล้วนี่ครับ จักเราได้นอนเพียงพออยู่ครับ แต่ว่าความหมายคือว่านี่ มาเฮ็ดกับข้าวทั้งเช้า ทั้งเที่ยง ทั้งแลงครับ แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ครับ แม่แตนนี่ โอ้ย สุดยอด สุดยอด แข็งแรงครับ เฮือนก็บ่ไกลจากนี้เนาะ ประมาณจักกิโลหนึ่งฮอดอยู่บ่
บ่ถึง
เกือบกิโลเนาะ ขี่เราขี่จักรยานไฟฟ้าละแตรดแตรด <laughs> โอ้ เก่ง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 ครับนี่ ตอนเช้าลุงตู่ตื่นขึ้นมาแล้วเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วครับแม่แตน โอ้ ขยัน ขยันอีหลีครับพี่น้อง สุดยอด
โอ้ แม่ครัว
เนาะ ดูแลกันไป เสี่ยวกันครับพี่น้องครับ ฮักแพงแบ่งปัน ยามเจ็บยามป่วยก็ดูแลกันนำเสี่ยวครับ เอาทำคนเดียวเหรอครับวันนี้
ทำ เขาไปซื้อของอยู่
มีผู้ช่วยอยู่เนาะ
เออ
เออ
เขาไปซื้อของ
ถ้าสมมติว่าไอ้ตุ้ยกับอันนั้นมาก็จะมาจำการอยู่นี่แหละ ตุ้ยกับอะไรนะ ดวงเนาะ
ดูคุณนายแม่ เราก็จะได้ไปนอนบ้าน
ตัวนี้จะเป็นเดือนสะใภ้อันคนที่สามมาช่วยดูแลอยู่ครับตอนนี้ครับ กับคุณนายลำพันธ์ครับ บางเทื่อก็จะเป็นผู้ใหญ่บ้านสายจวด แต่ว่าลุงตู่ซุมื้อนี้บ่ได้มานอนเฝ้าครับ เพราะว่าเพิ่นมีคนนอนเฝ้าประจำอยู่แล้วครับ ถ้ามานอนหลายก็มันก็เสียงดัง มันก็เฮ็ดให้เพิ่นหลับยากพี่น้องครับ ครับผม สวัสดีครับ คุณนายนาง
สวัสดีค่ะ ได้หยังกิน
เอา เดี๋ยวลุงตู่จะพาเลาะเบิ่งสวนครับ ฤดูหนาวแล้วครับ สวนประจำทุกปีครับ เพิ่นสิเฮ็ดสวนผักสวนครัวครับพี่น้องครับ อยู่นี่นะครับ หน้าบ้านแม่สุภาพเนี่ย พืชผักสวนครัวครับ คือว่านี่ คันไปซื้อตลาดนี่ 10 บาทพอเอาเนาะครับ อันนี้นี่ห้อย เมื่อเช้านี่อุดหนุนตาสั้นเพิ่นครับ 30 บาท โอ้ย กองส่ำภูเขานะครับ สามอย่างครับพี่น้อง อย่างละ 10 <laughs> บ่ว่าสิเป็นต้นหอม ผักชีครับ ผักชีลาว ผักชีหอมนะครับพี่น้องครับ ไป อันนี้ก็สิเป็นสวนของอันแม่สารครับ ป้าสาร ยายสารครับพี่น้องครับ เราบ่ได้หดน้ำ แต่เรามาประจำการ คือว่าเราแลงๆมา เราจะให้หลานเรามาหดน้ำครับพี่น้อง หลานเราก็มาหดน้ำให้ บ่ค่อยอัน <coughs> งามปานใดครับทางพี้ครับ แพ้ทางอันพี่สวนอันผู้ช่วยครับ ตาสั้นนี่ โอ้ อันนั้นสิงามครับพี่น้องครับ ผักของเราหลายครับ กินไปหลายชุดเลยครับ เป็นบางๆ คือเอาไปกินครับ ขายก็มี กินก็มีครับพี่น้องครับ จวด โอ้ ฟื้นแล้วบ่เนาะ ท่านผู้ช่วย สวัสดีครับ ผู้ช่วยวรรณา
จ้า สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีป๋าเกียรติด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีออโต้ด้วยครับ
โอ้ สวัสดีครับ
หมู่บ้านนี่ห้วย เบิ่งเอา หมู่บ้านนี่ไปเชียร์แข่งกีฬาครับ ม่วนเป็นม่วนครับ กีฬา อบต. อยู่สนามกีฬากลาง ว่าไงออโต้ อันนี้มันเป็นหยัง มันคือเป็นจังซี่ครับ มันห่อบ่ครับ
ประกาศห่อ เฮาต้องห่อ
มันเป็นหยังทางใน มันเป็นหยัง
มันจังสิขาวแหม มันห่อเขา ห่อเขา ถ้าเฮาบ่ห่อซะมันบ่ขาว มัน
ประกาศห่อ อันนี้คือหยังอันนี้
ผักกาดกะหล่ำดอก
อันนี้กะหล่ำดอก อันนั้นกะหล่ำหยังอันน่ะ
อันนี้กะหล่ำหัว
ฮะ
อันนี้กะหล่ำ บ่ได้กะหล่ำซื่อ
กะหล่ำซื่อ โอ้ ครับพี่น้องครับ แตกต่างนะครับ อันนี้เขาสิฮ้องว่ากะหล่ำดอกครับพี่น้องครับ <laughs> กะหล่ำดอกเลยครับนี่ โอ้ ใบคือคล้ายๆ กันเนาะกับอันนั้นเนาะ อันนี้จะเป็นกะหล่ำ
อันนี้กะหล่ำซื่อ อันนี้กะหล่ำ
อันนี้กะหล่ำเฉย
เออ กะหล่ำ
แล้วที่ว่ากะหล่ำปีคือยังไงกะหล่ำปี
กะหล่ำปีที่มันเป็นเขาคั้นส้มผักเนี่ย
กะหล่ำปีคั้นส้ม แล้วอันที่ว่ากะหล่ำดอกที่มันเป็นสีเขียวๆ นะ คล้ายๆ กับกะหล่ำดอกคืออะไร กะหล่ำอะไร
อันนั้นคือดอกเหลืองๆ อยู่อะ
ที่เป็น ไม่ มันจะเป็นอย่างนี้ แต่มันเป็นสีเขียวอะนะ
โอ้ นั่นมันเขา
นี่ที่มันเป็นคล้ายๆ กับตัวนี้ มันจะเป็นสีเขียวอะนะ
อ๋อ อันนั้นเขาเอิ้นผักกาด เอ๊ะ เขาก็เอิ้นกะหล่ำดิ เขาเอิ้นผักกาดเขียวดิ
บ่
แต่เขียวปี เขาเอิ้นเขียวปี
กะหล่ำเขียวปี
แม่น เขียวปีคั้นส้มผัก
ป้า พี่น้องทั้งปี มะเขือเทศ ป้า กินได้เบิดปีครับพี่น้อง <laughs> ผักอีตู่ครับ มะเขือ โอ้ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่น้องครับนี่ คันปลูกใกล้ทางบ่ได้ครับ เขาจะมักลอยนะครับ ใกล้ทางครับ คือของตาสั้นลอยบ่แม่นหน่อยครับ ของเราผักกาดจังซี่ มันบ่แม่นเอาไปเก็บแล้วเอาไปขาย คันเอาไปกินบ่ว่าหยัง มันว่าเอาไปเก็บเอาไปขายหมด ตอนแลงหดน้ำ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเหี่ยหมด เพิ่นว่าครับพี่น้อง อันนี้มะเขือเทศกำลังเริ่มสิสุกแล้วครับ เริ่มใหญ่แล้วครับ ป้า คือดกเลย ใส่ปุ๋ยหยังนี่ครับ คือดกเลย
ใส่ปุ๋ยคอก
เออ พุ้นนะครับ ป้า คันปลูกขายแล้วมึงเอาครับ ดอกหมากหลายปานนี้สิ โอ้ มีทั้งบักถั่วนั่ง ถั่วตั้ง ถั่วค้าง ก็มีครับ ปู ตาคนนั้นอายุ 80 กว่าปีนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าลาวแข็งแรงครับ ขุดดินขุดสวน หดน้ำนี่ไว้ ย่างนี่ โอ้ เก่งครับพี่น้องครับ ขยัน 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 บ้านลุงตู่ก็เคยมีประสบการณ์อยู่นะครับ คนขยันขยันจังซี่นี่ อายุหลายจังซี่นี่ ไปเกี่ยวหญ้า ไปเฮ็ดซุงเฮ็ดสวนเก่งครับ บัดนี้ลูกเต้าเขาบ่ให้เฮ็ดครับ ให้อยู่ซื่อ เอาไปเอามาแล้วเกิดอาการสะงอกสะแงกป่วยแล้วตายเลยครับพี่น้องครับ คนเคยเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดนะพี่น้องครับ อันนี้ก็คือว่าอย่าไปห้ามนะครับนี่ ห้ามให้เราเฮ็ดไปเรื่อยๆ แล้วครับ ร่างกายเราจะได้แข็งแรง คันห้ามปุ๊บมันมีแนวเฮ็ด มันเป็นกิจวัตรของเพิ่นนะครับพี่น้องครับ อยู่บ้านลุงตู่เคยมีประสบการณ์นะครับ บ่เกินฮอดปีครับ จากคนเคยขยันขันแข็งแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วป่วยเลยครับพี่น้องครับ โอ้ นะครับ กับบรรยากาศตอนแลงๆ ครับ ตอนนี้ก็สวนไผก็สวนมันครับ ก็คือว่าหดน้ำหดใน ทุกเช้าทุกเย็นครับพี่น้องครับ พื้นที่ก็เป็นพื้นที่สาธารณะครับ ผู้ใดมีกำลังขุดปลูกไปโลดครับ ส่วนมากมันน่ะขี้คร้านครับ ขี้คร้านครับ ซื้อเอาก็ 10 บาทก็ โอ้ กินก็บ่เบิดครับพี่น้องครับ กับเฮาบ่ได้กินซุมื้อ โอ้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครบหมด ทั้งผักขี้ตู่ ทั้งใบกะเพราครับพี่น้องครับ พืชผักสวนครัวว่าไงมีครบหมดครับ ขาดอยู่อย่างเดียวครับ บ่มีอัน เดี๋ยวสิไปสอบถามสะระแหน่ครับ อันผักอีเสริมเนี่ยบ่เห็นปลูกครับพี่น้องครับ สะระแหน่อีเสริมนี่แปลกเลยครับ สะระแหน่อีเสริมกับผักแพวครับ บ่เห็นครับ มันเป็นจั่งใด สวนไหนก็ไปถามหาก็บ่มีครับ มื้อเช้าว่าสิต้มใส่อันต้มซั่วไก่ก็ยังบ่ได้ใส่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าอันอื่นมีหมด มะเขือ หมากแฮง กล้วย หมากหุ่ง หยังมีหมดเลยครับพี่น้อง เอาตาครับ ครับ อันขออนุญาตถามแน่ สวนนี่มันคือบ่มีผักอันนั้นครับ
ผักหยัง
ผักอีเสริมกับผักแพวคือบ่มีครับ
ผักแพว ผักแพวบ่ได้ปลูก
มันเป็นหยังบ่มักบ่เลย
มันหายาก
เออ ไปสวนไหนก็ว่าบ่มี ไปสวนไหนก็บ่มี
มันต้องมีแนวมาปลูกแปะไว้
อีเสริมเด้ ผักสะระแหน่
ในมันต้องหาในมา คือนางรักจังซี้ ก็เขือจังซี้ มันหายากผักแพว
บ่
เออ
ผักแพว ผักสะระแหน่เนาะ ผักอีเสริม
สะระแหน่ สะระแหน่มีฮอดพอได้อยู่ แต่ว่าผักแพวมันต้องกินกับพวกลาบร้านอาหาร ผักแพว
บ่ค่อยเห็น บ่ค่อยมี
เออ บ่ค่อยเห็น
แข็งแรงครับ ตาเพิ่นสุดยอด
เออ
เพิ่นมียาดีตัวครับ ผู้ใดอยากได้ยาดีมาสอบถามนำเพิ่นเด้อครับ <laughs> อ้าว โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องมาส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วอยู่ดีมีแฮงสุขสุขครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไปครับ กับบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง อันนี้ก็อยู่บ้าน หน้าบ้านลุงตู่นะครับ เนี่ย รถดำๆจอดคือหน้าบ้านลุงตู่ครับเนี่ย จวดครับ นะครับ เมื่อคืนคันร้านค้าเขาปิดก็มานี่นะครับ นี่เก็บอยู่นี่ก็ได้ครับ นี่จวด เอา โอเคครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับผม